สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาพบกับน้องปริมอีกเช่นเคยนะ วันนี้น้องปริมจะพามารีวิวเจ้าตัวนี้เลยนะคะ น้องเป็น Honda HR-V เครื่อง 1.8 นะคะ เป็นรถปี 2015 นะคะ ลูกค้าค่ะ อย่างที่บอกค่ะพี่หน้าเก่าๆแบบนี้เราลดไปเลย 50% นะ ออกใหม่เกือบล้านนะคะ ลูกค้าค่ะ วันนี้เหลือเพียงแค่ 400,000 กว่าบาทเท่านั้น ผ่อนเพียงแค่ 7,000 กว่าบาทตลอดสัญญาเท่านั้นเลยนะคะ เรามาดูกันเลยนะว่าน้องให้อะไรมาบ้างนะ นี่เลย เดี๋ยวพาชมกระจังหน้าสวยๆแบบนี้ก่อนนะคะ นี่เลยนะคะ น้องมาพร้อมกับกระจังหน้าสีดำเงาที่ตัดมากับน้องส้ม น้องสีแซลมอนของเราสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Honda สีโครเมียมอย่างชัดเจนเลยนะจ๊ะพี่จ๋านะ ในส่วนของไฟหน้านะ น้องมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มี Daytime Running Light ให้ด้วยนะ พร้อมไฟตัดหมอกด้วยนะคะ เรามาดูในส่วนของล้อแม็กกันเลยนะ น้องมาพร้อมกับล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานนะคะ ขอบ 17 นะ ยางแม็กซิสด้วยนะคะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจ คอมเมนต์เข้ามาว่าสนใจนะ เดี๋ยวน้องปริมดูล้อแม็กให้ฟรีไปเลย 1 ชุดนะคะ เราไปดูในส่วนของกระจกมองข้างกันนะ น้องมาพร้อมกับกระจกมองข้างสีดำตัดมากับตัวรถสีส้มสวยๆแบบนี้เลยนะ มีไฟเลี้ยวติดมาให้แล้วแบบ LED นะคะ นี่เลยนะ ในส่วนของมือจับนะคะ น้องเป็นแบบ Smart Keyless นะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องโดยสารของน้องกันเลยนะคะ นี่เลยนะสำหรับภายในห้องโดยสารของน้องนะคะ จะเป็นโทนสีดำแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะ และที่สำคัญน้องเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังทำความสะอาดง่ายนะคะ ทั้งภายในด้านหน้าแล้วก็ภายในผู้โดยสารตอนหลังนะ ในส่วนของคอนโซลหน้านะคะ จะค้นพบว่าการจัดวางสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆของ Honda HR-V นะคะ เน้นในการอำนวยสะดวกต่อผู้ขับขี่สูงสุดนะ ทุกอย่างจัดวางไว้เพื่ออำนวยความสะดวกในการใช้งานในระหว่างการขับขี่อย่างลงตัวนะคะ เริ่มจากนี้เลยนะคะ นี่นะคะ พวงมาลัย 3 ก้านนะคะ สีดำหุ้มด้วยหนังนะคะ ตัดมากับสีส้มสวยๆแบบนี้เลยนะ พวงมาลัยของน้องเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถปรับระดับได้ถึง 4 ทิศทางเลยนะคะ เมื่อกวาดสายตาไปรอบๆเนาะจะพบว่า Honda HR-V ให้ความหรูหราไม่ใช่เล่นนะคะ ไม่ว่าจะการออกแบบภายในห้องโดยสาร ขอบคิ้วโครเมียมนะคะ ที่ช่องแอร์ รวมถึงเบาะหนังนะคะ ไปจนถึงการตกแต่งด้วยวัสดุพลาสติกสีดำเงาแบบ piano black นะคะ และดูมีราคามากขึ้นนะ นี่นะคะ และที่ขาดไม่ได้คือ น้องมาพร้อมกับระบบเครื่องเสียง Advanced Touch นะคะทำงานผ่านหน้าจอ 7 นิ้วนะ ให้ความรู้สึกทันสมัยนะ ยิ่งเมื่อดูคู่กับระบบปรับอากาศอัตโนมัตินะคะ ยิ่งเห็นความลงตัวในการออกแบบของ Honda HR-V แบบชัดๆเลยนะ น้องเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ ลูกค้าค่ะ และยังมีเบรกมือไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะ นี่เลยนะ นี่เลย หน้าจอมาตรวัดแบบนี้เลยนะคะ และที่สำคัญเลขไมล์น้องเพียงแค่ นี่นะคะ นี่เลยนะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ น้องเป็นปุ่ม Push Start นะคะ ในแผงด้านข้างนะคะ น้องมาพร้อมกับระบบกระจกไฟฟ้านะคะ ปรับระบบกระจกไฟฟ้านะ มีที่ป้องกันการหนีบทั้ง 4 ด้านให้ด้วยนะคะ นี่เลยนะ มือจับประตูก็เป็นสีโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เรามาดูในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างนะคะ นี่นะคะ เบาะหนังเช่นกันนะคะ กับด้านหน้านะ และน้องสามารถพับเบาะได้ด้วยนะคะ นี่เลยนะ ได้ 60 ต่อ 40 เลยนะคะ ลูกค้าขา สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของที่วางสัมภาระด้านหลังของน้องนะ นี่นะคะ น้องมาพร้อมกับกล้องมองหลังนะ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังของน้องกันนะคะ นี่เลยนะคะ บอกเลยว่าด้านหลังน้องบรรจุของบรรจุสัมภาระได้เยอะมากๆเลยนะคะ สำหรับที่วางของนะคะ บอกเลยว่าเยอะบรรจุได้เยอะจุใจสุดๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะสำหรับ สัมภาระด้านหลังของน้อง Honda HR-V น้องแซลมอนของเราคันนี้นะคะ นี่นะ เรามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องของน้อง Honda HR-V ของเราคันนี้กันเลยนะคะ น้องเปิดตัวในเรือนร่างที่มีความยาวถึง 4,294 มิลลิเมตรเลยนะ และมีความกว้างตั้ง 1,772 มิลลิเมตรนะคะ และอีกทั้งยังมีความสูง 1,605 มิลลิเมตรนะคะ จัดมาพร้อมฐานล้อนะลูกค้าค่ะ ยาว 2,610 มิลลิเมตรนะคะ และด้วยความเป็นรถยนต์อเนกประสงค์นะ มักจะมีระยะความสูงใต้ท้องรถถึง 185 มิลลิเมตรเลยนะคะ ในตัวน้อง Honda HR-V คันนี้นะ น้องมาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบ 4 สูบนะคะ แถวเรียงขนาด 1.8 ลิตรเลยนะ ให้กำลังสูงสุดถึง 141 แรงม้าเลยนะคะ สูงสุดที่ 6,500 รอบต่อนาทีนะ และทำแรงบิดสูงสุดได้มากกว่า 172 นิวตันเมตรนะคะ สูงสุดที่ 4,300 รอบต่อนาทีนะคะ ส่งกำลังชุดเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT นะ ให้อัตราทด 2.526 ถึง 0.408 นะคะ แถมยังมีระบบช่วยขับขี่แบบ Shift Control of Cornering Gravity นะคะ และ G Design Shifting นะ ส่งกำลังลงชุดเฟืองท้ายที่มาพร้อมอัตราทดจัดจ้านมากถึง 4.992 เลยนะคะ ลูกค้าค่ะ นี่เลยนะคะสำหรับ ห้องเครื่องของเจ้าตัว Honda HR-V ของเราคันนี้นะคะ